ได้กระทะมาเป็นของขวัญชอบมากเลยค่ะ
สมัยก่อนเคยใช้น้ำมันอยู่แต่ตอนหลังนี่น้ำมันไม่เปลืองเลยบางอย่างไม่ต้องใส่เลยก็ได้
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเลยค่ะ
กระทะร้อนไวจังเลยเสร็จเร็วหนึ่งนาทีก็สำเร็จแล้ว
อยากบอกต่อว่ามันหายจริงๆ
โคลิคิง Diamond X Series กระทะเหลี่ยมเพชร
เดี๋ยวจบเลยจบเลย
ใครไปใครมาโจมจริงๆเลยว่าร้อยร้อยร้อย
ขายดีจริงคุ้มค่ามากเลย
ชอบมากเลยกระทะนี้ชอบมากพัดเสร็จแล้วทำความสะอาดง่ายมากล้างแป๊บเดียวสะอาดเลย
คุ้มมากจริงๆ
ถ้าลูกลูกสาวมาลูกสาวก็จะเข้าครัวด้วยแล้วก็ได้ใช้กระทะนี้แหละ
เริ่มต้นอะไรใหม่ๆโดยกระทะเหลี่ยมเพชร
เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นด้วยโคเลคิง เป็นเจ้าของโคเลคิงได้แล้ววันนี้ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด แอด โคเลคิง.